อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูต้มซุปเนื้อสไตล์กำปงค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ซอยหอมแดง หั่นผักชีต้นหอม ทุบตะไคร้ จากนั้นก็เอามาหั่นเป็นท่อนๆค่ะ ทุบข่า ตามด้วยขิง แล้วก็หอมแดงกระเทียม พริกไทยค่ะ ทุบพอแหลกนะคะ เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ พอน้ำมันร้อนจัดก็ใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะ เจียวหอมแดงให้สุกเหลืองกรอบนะคะ พอได้ที่แล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันค่ะ จากนั้นก็เหลือน้ำมันไว้เล็กน้อย แล้วก็ใส่หอมแดงกระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยพริกไทย ข่า ตะไคร้ ขิง เครื่องซุป เสร็จแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันจนมีกลิ่นหอมค่ะ พอกลิ่นหอมได้ที่แล้วก็ใส่เนื้อวัวลงไปค่ะ อันนี้เป็นเนื้อติดมันนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำเปล่า ใส่เครื่องซุปที่เหลือไว้เมื่อกี้ลงไป ตามด้วยส้มแขก คนๆทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ รอให้น้ำซุปเดือดค่ะ ช้อนฟองออก ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ต้มให้เนื้อเปื่อยนะคะ พอเปื่อยได้ที่แล้วก็โรยหอมเจียวลงไปค่ะ ตามด้วยผักชีต้นหอม คนๆทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตักเสิร์ฟใส่ถ้วย โรยผักชีต้นหอมอีกรอบ ตามด้วยหอมเจียว พริก แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ คนๆทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ กับเมนูต้มซุปเนื้อสไตล์กำปงค่ะ เมนูนี้เวลากินเปิดปอซอแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ